รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนะครับในรายการ HEALTH ME เราช่วยคุณได้ถ้าคุณอยากดูดี คุณผู้ชมครับรายการเรานะครับจะมาแนะนำให้ฟังว่าการเพิ่มน้ำหนักที่ถูกวิธีนั้นเป็นยังไงครับ แต่ไม่ใช่ว่าการที่คุณอ้วนหรือว่าคุณมีน้ำหนักมากอยู่แล้วจะดูรายการเราไม่ได้นะครับเพราะรายการเรานะครับเต็มไปด้วยสาระความรู้ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของการกินหรือการออกกำลังกาย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าสู่ช่วงแรกของรายการเลยดีกว่าครับ พบกับช่วง Let's Talk วันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่หน้าบ้านของแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับที่ทีมงานของเราได้คัดเลือกเข้ามา ชื่อคุณเพียวครับ เราไปกดกิ่งเรียกคุณเพียวกันเลยดีกว่าครับตามมาเลยครับคุณผู้ชม คุณเพียวครับ ฮัลโหล มาแล้วครับ คุณเพียวครับสวัสดีครับ พวกเรามาจากรายการ HEALTH ME ครับ จำรายการเราได้ไหมครับ ที่คุณเพียวส่งใบสมัครไป
สมัครงานเหรอ
อ๋อครับเราก็ทำงานแล้วคุยครับว่าเป็นรายการที่จะทำให้คุณเพียวน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างสุขภาพดีครับ
อ๋อนึกออกแล้วค่ะนึกออกแล้ว
อ๋อ ก็พวกเราขอเข้าบ้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับมาเลยพวก ไม่ห้ามไม่ห้ามอ๋อครับแหมนึกว่าไม่ห้ามซะแล้ว
ทางนี้ค่ะ
มาครับคุณเพียว ตามสบายนะครับคุณเพียวตามสบาย ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านของคุณเพียวนะครับ เรียกพี่เพียวดีกว่าดูอายุเรายังใกล้เคียงกันนะครับ
ดีค่ะดีค่ะ
คุณเพียวนี่คิดยังไงถึงเข้ามาในรายการเราครับพี่เพียวแหมผมลืมครับพอมองหน้าแล้วไม่กล้าเรียกพี่ครับ
ทำไมคะ
อายุเราใกล้กันเกินไปครับต้องเพียวครับเพียวเฉย
อ๋อ เรียกเพียวเฉยก็ได้ค่ะ
ครับ เพียว
เรียกที่รักก็ได้
พี่เพียวครับพี่เพียวคิดยังไงถึงเข้ามาในรายการเราครับ
ก็จริงๆแล้วเอาหลักๆเลยใช่ไหมคะ
เอาความจริงเลยครับ
อยากออกทีวีค่ะ
อ๋อ ยังครับผมเอาขอสาระครับสาระ
จริงๆแล้วคือคิดว่าตัวเองผอมไปค่ะ
อ๋อผอม
ใช่คือ มีแต่คนทักว่าเออมึงผอมไปหรือเปล่าหรือว่ากินเยอะๆหน่อยอะไรประมาณจริงก็คิดว่าจริงๆก็กินเยอะนะคะแต่ว่า ก็อย่างเงี้ย
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ49-50กิโลกรัมประมาณเนี้ยค่ะ
และสูง
170เซนค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่เพียวนี่มีพฤติกรรมการกินยังไงบ้างครับ
ก็ ตื่นตอนไหนกินตอนนั้นนะคะคือ
สมมติตื่นมากลางดึกตีสี่
ก็กินตีสี่เลย แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยตื่นนะคะ
ครับ
เวลานอนค่ะตีสี่
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเช้าค่ะตื่นมากินข้าวเที่ยงเลยแล้วก็กินข้าวเย็น
ตื่นมาก็เที่ยงเลย
ใช่
คือกินข้าวเช้าตอนเที่ยง
ใช่ค่ะ
ข้าวเที่ยงตอนเย็น
ใช่ค่ะ
ข้าวเย็นกินไหมครับ
ก็แล้วแต่ว่าหิวไม่หิวอะไรประมาณเนี้ยประมาณ
แล้วส่วนใหญ่ที่กินนี่เป็นอะไรแบบเป็นพวกอาหารตามสั่งอาหารจานหรือว่า
ก็มีอะไรกินก็กินนะคะไม่มี
ตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิด
ใช่ไม่มีก็เซเว่น
กินเซเว่นเลยโหแทะผนัง
ใช่ค่ะ อร่อยเลยค่ะ
กรอบ
โดยเฉพาะตู้กับเคาน์เตอร์
ครับแล้วพนักงานนี่แทะไหมครับ
ก็แล้วแต่คนนะ
ถ้าผู้ชาย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ก็
รายการเราก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับแล้ว คือที่เข้ามาในรายการเรานี้หวังให้น้ำหนักจาก50นี่ขยับเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็ อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าให้น้ำหนักขึ้นเยอะแต่ว่าอยากให้
อ๋อเป็นที่รูปร่างสุขภาพอ๋อ
สุขภาพดีใช่ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มีดาราคนไหนที่แบบเป็นหุ่นในดวงใจไหมครับขอผู้หญิงนะครับผู้หญิง
อ่า ยากเลยอ่ะ
เอาที่หน้าคล้ายๆก็ได้ครับ
หน้าคายชมพู่อะไรอยากเก็ต
พวก อ๋อลูกชมอ๋อแหมครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับมีตามีจมูกอะไรเท่ากันครับได้อยู่
เหมือนใช่ไหมคะ
ครับ
ดีค่ะ
เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมเราไปคำนวณค่า BMI กันดีกว่าครับ ของอันนี้พี่เพียวสูงเท่าไหร่นะครับ
สูง170ค่ะ
170แล้วน้ำหนัก
50
ครับคำนวณเป็น BMI ก็50โอ้โหอยู่ที่ 17.9 ครับ ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ครับ
เกณฑ์คือเท่าไหร่คะ
เกณฑ์คือถ้าต่ำกว่า 18.5 นี่คือถือว่าผอมมาก ต้องแก้ไขด้วยด่วนครับต้องรีบมารายการสักรายการหนึ่งที่เขาจะเพิ่มน้ำหนักพี่เพียวได้ครับ
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับแล้วพี่เพียวได้เลือกรายการเราครับพลาด
ถือว่า
แล้วครับพลาดแล้วครับแต่ไม่ต้องห่วงครับพี่เพียว
แย่จังเลยค่ะ
วันนี้เรามีเทรนเนอร์ ใช่ไหม วันนี้ครับเรามีเทรนเนอร์ครับส่งตรงมาจากยิมโอ้แต่เทรนเนอร์คนนี้นี่ไม่ได้มีดีแค่รู้เรื่องราวการออกกำลังกายนะครับหล่อล่ำทำอาหารเป็น ครับพี่เพียว
ว่าที่สามีในดวงใจค่ะ
อย่าแย่งผมครับ <laughs> แม่ไม่ใช่ครับ โอเค
ไปละ
ก็ไปคำนวณ BMI กันนะครับท่านผู้ชม วิธีคำนวณ ค่า BMI นะครับก็คือ ให้เอาน้ำหนักตัวไปหารด้วยความสูงที่ยกกำลังสองมาแล้ว อย่างเช่นสมมติคุณเพียวนะครับ สูง 170 ก็เอาค่า 170 ที่เป็นเซนติเมตรนะครับ แปลงเป็นเมตร ก็เป็น 1.7 เมตร แล้วเอาไปยกกำลังสอง เสร็จแล้วก็เอา 50 มาหารด้วย 1.7 ที่ยกกำลังสองแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงหน้านะครับ เราจะพาไปพบกับเทรนเนอร์นะครับที่ส่งตรงมาจากฟิตเนส คือนอกจากเขาจะเชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายแล้วนะครับ ยังหล่อล่ำบึกสาวๆนี่ห้ามพลาดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆที่ชอบการทำอาหารนะครับ เพราะเทรนเนอร์ของเราอ่ะสามารถทำอาหารได้ด้วยครับ พบกันช่วงหน้าครับ
กรณีสำหรับคนที่ผอมนะคะ น้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์และต้องการเพิ่มน้ำหนักตัวและมวลกล้ามเนื้อให้มีหุ่นที่ firm และฟิตขึ้นนะคะ ฉะนั้นการเลือกรับประทานอาหารก็มีส่วนสำคัญค่ะ เรารับประทานอาหารเข้าไปในส่วนในร่างกายของเรานะคะ ก็คือแนะนำว่าควรจะทานอาหารเข้าไปเยอะๆ และมีการแบ่งซอยมื้ออาหารเป็น 6 มื้อต่อวัน เรารับประทานอาหารง่ายๆเลยก็คือว่ามื้อหลักเรายังอยู่เหมือนเดิม ก็คือว่า 6 โมงเช้าเที่ยง 6 โมงเย็นเรายังเป็นมื้อหลักรับประทานเหมือนเดิม ส่วนมื้อที่เสริมเข้าไปเราจะเน้นอาหารประเภท โปรตีนนะคะ แล้วก็อาหารที่มีน้ำตาลความหวาน เราจะไม่รับประทานอาหารพวกไขมันนะคะ ตัดออก รับประทานพืชผักผลไม้โปรตีน แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆ ไม่เป็นส่วนของอาหารเสริมนะคะ ในแต่ละมื้อหลักก็ตาม ควรจะรับประทานอาหารที่ มีส่วนของ โปรตีนนะคะ เยอะๆ เพื่อเสริมสร้างในส่วนของกล้ามเนื้อ แล้วก็ในแต่ละมื้อเราไม่ควรทานอาหารหนักมากเกินไป ควรจะให้อิ่มพอดี เนื่องจากว่าร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารได้พอดีค่ะ ถ้าสมมติเรารับประทานอาหารมากเกินไป ร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่นะคะ ในส่วนของการออกกำลังกายหลังจากที่เรารับประทานอาหารมาแล้วนะคะ 6 มื้อต่อวัน เราก็ต้องมีการเสริมสร้างในการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือเป็นฟิตเนสนะคะ วันหนึ่งเข้าสัปดาห์หนึ่งนะคะ อย่างน้อย3 วันต่อสัปดาห์นะคะ แบ่งโปรแกรมเล่นเช่น จันทร์พุธศุกร์นะคะ วันหนึ่งเราจะเล่นอยู่ในห้องออกกำลังกายประมาณ 1 ชั่วโมง เราจะมีการเล่นด้าน cardio เป็นการแค่กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ประมาณ 20 นาที เราจะไม่เน้นหนักในด้าน burn ไขมัน เพราะเราต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มขึ้นนะคะ เราจะเล่นประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นเราก็จะมีการเสริมสร้างด้านเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เสริมสร้างกล้ามเนื้อเล่นยังไงคะ เล่นเป็น body weight หรือ weight training ก็จะเป็นโปรแกรมนะคะ เช่นวันนี้เล่นด้านบน เราก็เล่นหนักส่วนบน วันพุธต่อมาเราเล่นส่วนล่าง ก็เล่นเป็นพวกกล้ามเนื้อขา ต้นขา ท้องขา หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เล่นอย่างนี้ทุกวันนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็คือจันทร์พุธศุกร์จัดโปรแกรมของเรามา และในส่วนของการพักผ่อนก็มีผลค่ะ ร่างกายจะต้องมีการพักผ่อนเต็มที่ เพราะในส่วนของการพักผ่อนร่างกายจะผลิตสารเอนโดรฟินนะคะ เราจะนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ไม่งั้นร่างกายจะมีการผลิตสาร growth hormone ขึ้นมา มีการเสริมด้านอารมณ์จิตใจก็มีผลสำคัญค่ะ หรือจะมีปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ในการเพิ่มน้ำหนักตัวก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะ จะต้องดูทางพันธุกรรมด้วยว่าพันธุกรรมทาง เราบรรพบุรุษเราเป็นยังไงมา ถ้าผอมมาแล้วเราต้องการเสริมสร้างนี่อาจจะยากหน่อยนะคะสำหรับคนที่ มี body weight หรือน้ำหนักตัวที่ผอมลงนะคะ
เราท้องอืด ทำอะไรอ่ะ อดทนอยู่
ทนจนกลายเป็นทหารอดทน
ท้องอืดจากกรดเกิดใช้อีโนโดยตัวยาละลายน้ำแบบฟองฟูกระจายตัวได้ดี อีโนแบบขวด คุ้มค่ากว่าชนิดซอง
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ช่วง Work It Out สำหรับในช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าท่านผู้ชมนะครับจะต้องตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนครับเพราะว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้พบกับเทรนเนอร์หนุ่มหล่อล่ำซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนายแบบเลยทีเดียวครับ แถมเขาก็นะครับยังเชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายและการดูแลหุ่นให้ fit and firm ครับไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับตามมาครับ นั่นไงครับนั่นไง เทรนเนอร์บีมครับเทรนเนอร์บีม
อ้าวปังปอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเทรนเนอร์บีม เทรนเนอร์บีมครับนี่พี่เพียวครับผู้เข้าร่วมรายการของเราครับพี่เพียวครับนี่เทรนเนอร์บีมครับ
อ้าว
สวัสดีค่
หนุ่มหล่อล่ำ
ครับ
ะ
เป็นไงบ้างครับเห็นเทรนเนอร์บีมแล้วรู้สึก
สวัสดีครับ
ใจสั่นค่ะรู้สึก
อยากออกกำลังกายขึ้นมาทันที
กระฉับกระเฉงเลยค่ะรู้สึก เครื่องเดินค่ะ
เทรนเนอร์บีมครับผมขอฝากพี่เพียวนะครับ
ได้เลยครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับโชคดีครับพี่เพียว อย่าหักโหมนะครับ
โอเคครับคุณเพียวเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคุณนะครับว่าคุณต้องเพิ่มน้ำหนักทางส่วนไหนบ้างเพราะคุณอยากจะเพิ่มน้ำหนักใช่หรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูจากผมแค่ดูจากรูปร่างคุณแล้วคุณต้องเพิ่มส่วน นี้แน่นอนนะครับ ส่วน
ส่วนนี้นี่คือ
อกครับ อกครับ เพิ่มความใหญ่นะครับให้ร่างกายเราจะเล่นท่าที่เป็นสามัญกันนะครับที่ว่าทุกคน
อ่า
ที่จะมาเริ่มเพิ่มน้ำหนักกันก็ต้องเล่นกันก็เป็นท่า bench press นะครับ bench press เป็นท่ายังไงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง ครับ เริ่มต้นจากการที่เรานั่งด้วยท่าเตียง แล้วเราก็ลงนอน ลากกับเบาะ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ช้าๆหายใจออก แล้วก็หายใจเข้าตอนลงขาลง หายใจออก นี่นะครับการเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างนี้ครับดูช้าๆโอเคครับคุณเพียวตอนนี้ผมจะให้คุณมาเริ่มลองกันนะครับ ทำท่าที่ผมสอนเลยนะครับ
ยังไงนะคะ
ของคุณต้องทำเซตหนึ่งนะครับ12ครั้งทั้งหมด4เซต ก็คือเซตหนึ่งจะมีจำนวน12ครั้งคุณเล่น ขึ้นลง ขึ้นลงนับหนึ่งนะครับ
ขึ้นลงน้ำหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เอาละครับนอนเลยครับ
อันนอน
ครับนอนนะครับ แล้วก็จับอย่างนี้
นะคะ
ปึ๊บ ลงมาปึ๊บแล้วเตรียมขึ้น ลงแบออกเป็น90องศาครับศอกตั้งฉาก90องศา ลง ลงอย่างช้าๆคราวนี้วิธีการลุกขึ้นนะครับเอาดัมเบลตั้งฉากแล้วก็เข้ากับตัวเราแล้วก็เตรียมขึ้นครับขึ้นครับ นี่ครับวิธีการขึ้นง่ายๆอันนี้ก็เสร็จจบ1เซตนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก3เซตด้วยกัน โอเคครับคุณเพียวเมื่อกี้เราเล่น bench press เสร็จแล้วเราเพิ่มนมให้คุณแล้วนะครับตอนนี้ครับเราจะมาเพิ่มส่วนสะโพกของคุณผมว่าสะโพกของคุณยังไม่ค่อยมีอะครับเราจะมาเพิ่มส่วนสะโพกของคุณดีกว่า
โอเค
ก็คือการเล่นท่า squat นะครับ squat เป็นยังไงมาดูผมกันครับ squat นะครับ เอาดัมเบลครับ ขนานกับตัวเรา จากนั้นนะครับเราลดก้นลงครับไปข้างหลัง ก้นลงโน้มไป เข่าครับตั้งฉากเป็น90องศานะครับแล้วตรงเข่าครับอย่าเลยหัวปลายเท้า ตรงนี้นะครับหัวนิ้วโป้งนะครับอย่าเลยอย่าให้เลยหัวเข่าอย่าให้เลยเด็ดขาดแล้วนั้นก็ขึ้นมาช้าๆแล้วก็ลงไปช้าๆเช่นเดียวกัน ขึ้น ขาไม่กระดกขึ้นนะครับเวลาตอนขาขึ้นนะครับบางคนจะกระดกขึ้นอย่างนี้เราจะให้ขามันติดเลย เวลาขาตั้งนะครับความกว้างของขาให้พอดีไหล่ของเรา ขึ้นช้าๆโอเคครับคุณเพียวครับเหมือนเดิมครับ2ทีครับ4เซตนะครับ
ค่ะ กางขาใช่ไหมคะ
ครับกางขาเท่าไหร่ครับไหล่ประมาณนี้โอเคครับ เพิ่มมานิดหนึ่ง กว้างนิดหนึ่งโอเค จากนั้น
แล้วก็
สะโพกลงครับทำตามผมเลยก็ได้สะโพกลงครับโน้มไปข้างหลังครับ โน้มไปข้างหลัง นั่นแหละ โอเค เอาครับเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ คนเริ่มเล่นครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับสะโพกลดลงไปข้างหลังเลยครับ โอเคตั้งฉาก90องศายังไม่90เลยครับ พยายามขึ้น ตอนนี้คุณยังไม่ได้90ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนับหนึ่งเพราะเป็นครั้งแรกขึ้นครับขึ้นขึ้นโอเค1ครับ
แล้วก็ลง
ลง จำไว้นะครับเวลาเราลงหายใจออก ถูกต้องครับถูกต้องขึ้นหายใจเข้า พยายามเชิดหน้าขึ้นมองดูที่กระจกครับมองตัวเองที่กระจกไว้ ลดครับ ออกโอกออกมาครับ พยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้าครับเลย ถึงก็ก้ม ดีครับ ครั้งที่4ครับ ไม่เป็นไรครับเรายังมี3เซตให้คุณเล่นแน่นอนครับคุณเพียว
สนุกเลยค่ะ
รับรองคุณได้แน่นอนครับท่าสควอตครับเพิ่มตรงก้นของคุณด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง elliptical นะครับ elliptical นะครับเป็นเครื่อง cardio ชนิดหนึ่งนะครับที่ให้คุณเผาผลาญพวกแคลอรี่แล้วก็ไขมันนะครับถึงแม้ว่าคุณอยากจะเพิ่มน้ำหนักแต่คุณก็ต้องขับพวกไขมันออก ส่วนตัวนี้นะครับที่คุณกำลังทำอยู่นะครับการเคลื่อนไหวนะครับคุณจะได้กล้ามเนื้อด้วยเช่นกันกล้ามเนื้อนะครับจะได้แต่สะโพกลงไปได้ทรงส่วนสะโพกน่องแล้วก็ ต้นขา โอเค เป็นไงครับคุณเพียว
สบายใจหน่อยตรงนู้นได้ค่ะ
คุณเพียวครับดูพิธีกรหรือยังครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับคุณเพียว
ดูสภาพค่ะ
โอ้โหดูสภาพก็แล้วเป็นไงครับพิธีกรเอ้ยไม่ใช่ครับเทรนเนอร์เราเป็นไงสอนดีไหมครับ
ดีค่ะ
อ๋อหล่อดี
หล่อมากค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ปล่อยให้พี่เพียวเขาออกกำลังกายก่อนนะครับช่วงหน้านะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับการทำอาหารคลีนที่นอกจากจะอร่อยแล้วยังสะอาดมีประโยชน์อีกด้วยครับแล้วช่วงหน้าพบกันนะครับห้ามพลาดนะครับ
ไปทำอะไรมา ทำไมสวยขึ้นเยอะเลย
ไม่ทำอะไรนี่
บอกเพื่อนมาเดี๋ยวนี้เลยนะจะกักความสวยของเธอใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรมาจริงๆ
กินก็กินเหมือนกัน ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายด้วยกัน
ต้องกินผักผลไม้ด้วย
ไหนผักผลไม้ เห็นแต่เส้นมักกะโรนีกับไก่ฮะ
นี่ล่ะเซเป้ for one day น้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพที่จำเป็นในหนึ่งวัน
เอาไปกินบ้างดิ
อืม มีสูตรคลอโรฟิลด้วยนะ
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเรานะครับในช่วงที่3นะครับชื่อช่วงว่า Health Kitchen ครับในช่วงนี้นะครับเราจะสอนท่านผู้ชมในการทำอาหารที่คลีนอร่อยสะอาด ซึ่งเชฟที่จะมาสอนเราทำอาหารในวันนี้นะครับท่านผู้ชมส่งตรงมาจากโรงแรม5ดาวเลยทีเดียวครับ ซึ่งเชฟคนนี้นะครับเขามีชื่อว่า เทรนเนอร์บีม ขอต้อนรับเทรนเนอร์บีมครับ
ครับ
อีกแล้วครับเทรนเนอร์บีมครับ
ก็คงเบื่อหน้าผมแล้วนะครับ
เทรนเนอร์บีมครับ
ครับผมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมต้องผมอีกแล้ว
เพราะว่า
ทีมงานเราไม่พอครับ
จริงๆคนเราไม่พอนะครับ
ใช่ครับ
ยังอีกถุยไม่ใช่ครับคือจริงๆอ่ะ
อ๋อคือจริงๆแล้วคือผมเป็นพวกที่กินคลีนทุกวันอยู่แล้ว
กินคลีนเป็นประจำอยู่แล้ววันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับขอต้อนรับดีเจถิงถิงจากกาลีน่าครับ ครับเทรนเนอร์บีมเราเรียกดีเจถิงถิงดีกว่าครับ
ครับได้ครับ
ดีเจถิงถิง ดีเจถิงถิง
อยู่ข้างล่างนี้เปล่าโดดไปไหม
ดีเจถิงถิง
โดดไปหน่อยโดดไปหน่อย
เอาไปหน่อยดีเจถิงถิง
หาใครอยู่คะ
อ้าว แหมอยู่นี่ครับดีเจถิงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะชื่อถิงนะคะก็วันนี้จะมาเป็นผู้ช่วยเชฟค่ะ
บ ครับผมก็ต้องขอฝากช่วงทำอาหารนี้ครับไว้กับเทรนเนอร์บีมและดีเจถิงถิงครับ
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้เราจะมาทำเมนูเบอร์เกอร์ไก่กันนะครับ เป็นตัวเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็
แล้ว
มีเมนูสมูทตี้กล้วยหอม เมนูสำหรับคุณเพียวเลยนะครับเพิ่มน้ำหนักแน่นอน
ค่ะแล้ววัตถุดิบได้แก่อะไรบ้างคะ
วัตถุดิบนะครับเราจะมีเนื้อไก่ อกไก่ หมักอยู่ใน น้ำไข่นะครับ หมัก แล้วก็จะมีหัวหอมนะมะเขือเทศ ไข่ไก่ แล้วก็ผักกาด นี่ อึ๊บ
งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
อย่าลืมนะครับมีเบอร์เกอร์ด้วยนะ
ค่ะ
โอเค ได้ อย่างแรกเปิดหม้อ
ค่ะ
เปิดไฟ อันนี้เราจะใช้น้ำมันแบบ 0% ไขมัน 0% ตัวนี้เลย เปิดฝาเปิดจุกแล้ววิธีการใช้งานง่ายมากๆเขย่าก่อน แล้วคน ให้ได้ตรงจุด ที่เราเตรียมไว้นี่คือจุดที่ทำไข่ดาวนะครับแต่เราจะมาทำเบอร์เกอร์ได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
เห็นไหม ใช่ ก็ เราจะได้แผ่นหนึ่งแผ่นแน่นอน ส่วนกลางมาได้ ระเบิดเล็กน้อย ตอนนี้ไข่ก็สุกเรียบร้อยนะครับ โอเคครับต่อมานะครับเราก็จะมาต้มหัวหอมกันก่อนแรกนะครับปอกหัวหอมปอกก่อนนะให้เหลืออย่างนี้ จากนั้นเราก็ปิดน้ำปลาไว้เลยก็ได้นะเดี๋ยวแสบ ก็ตัดตรงต้นทิ้ง โอเคพอได้ครึ่งหนึ่งมาแล้วปุ๊บเราก็จะมาต้มน้ำกัน ตอนนี้ก็หัวหอมออกมา ใช้ชิ้นนี้กันชิ้นเล็กๆ ต่อมาเราจะมาหั่นมะเขือเทศกันมะเขือเทศนะครับ มาก็จะมาแต่งเติมกันดีกว่าว่าแฮมเบอร์เกอร์เราจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงกันนะ
เอากี่อันคะ
เอาแผ่นเดียวจ้ะ เราใส่พวกผักลงไปโรยผักไปมะเขือเทศ หน่อย ตอนนี้เราก็ได้แล้วเบอร์เกอร์ เพิ่มน้ำหนักง่ายๆทำเองกันได้นะครับ ใส่นิดนึง โอ้อย่าลืมไปลืมชิ้นส่วนสำคัญเลย นั่นคือผักกาดนะครับ ใส่ผักกาดไปด้วย ตอนนี้กินได้แล้วแน่นอนเบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์อกไก่ โอเคครับต่อมาเมนูต่อไปเราจะทำสมูทตี้กล้วยหอมกันคุณหนิงครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับกับสมูทตี้กล้วยหอม แก้วนี้
พี่เพียวครับเป็นไงบ้างครับรสชาติอาหารกินของเรา
ไม่ได้กินเลยค่ะ
อ้าวแล้วครับรีบเลยครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เชิญครับเชิญครับ น่าทานมากเลยครับ
นี่เบอร์เกอร์ไก่นะคะ
ผมนี่น้ำลายสอ
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
ต้องอ้าปาก
กว้างแค่ไหนอะ อ๋ออ๋ออ๋อ
กินแบบรักษามารยาทนะครับออกหน้ากล้อง เอาแต่พอดีครับเอาแต่พอดีเอาแค่ให้คุณผู้ชมเห็นว่าเราได้แบบชิมแล้ว ไม่ต้องเอาอิ่มครับ ต่อไปนะครับเป็นสมูทตี้กล้วยครับ
เบอร์เกอร์อร่อยมากค่ะ
ผ่านนะครับ
10เต็มค่ะ
โอเคครับพี่เบียวแล้วอาหารอร่อยแบบนี้เนี่ยคิดว่าสามารถกลับไปทำทานเองที่บ้านได้ไหมครับ
ก็ ถ้าที่ดูเมื่อกี้มันดูไม่ยากมากนะคะมันแบบ
ใช่
เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่เยอะวัตถุดิบก็หาได้ง่ายอะไร
ครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการเราก็ได้หมดลงมาแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเทรนเนอร์บีมดีเจถิงถิงและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่เพียวมากๆครับที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรานะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพบกับเราได้ใหม่ในรายการ HEALTH ME เราช่วยคุณได้ถ้าคุณอยากดูดีวันอาทิตย์เวลา 15:30 น.พี่เพียวครับมีอะไรอยากจะฝากผู้ชมไหมครับ
ก็ใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนเพียวนะคะก็สามารถส่งชื่อและที่อยู่เข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะคะก็อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้ที่เป็นผู้โชคดีนะคะ
ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่แบบเราได้ส่งจดหมายมาที่รายการ HEALTH ME ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้คัดเลือกหรือว่าเขาจะมาที่บ้านเราเขาอาจจะแบบ สุ่มหรือจับฉลากได้โดยบังเอิญอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสในการ ปรับปรุง การกินหรือว่าการ กิจวัตรอะไรให้ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นก็ ถามว่าคิดว่ามันจะช่วยไหมก็อาจจะช่วยบ้างเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็คือการออกกำลังกายง่ายๆแล้วก็การทำอาหารเพื่อสุขภาพที่ง่ายๆก็ดีเนาะมันก็ดีต่อสุขภาพเราอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องขอบคุณทางทีมงานทางรายการแล้วก็ขอบคุณเทรนเนอร์สุดหล่อมากๆด้วยนะคะ